วัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายด้วยดีผมคนดีไม่มองอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม blue archive กันอีกเช่นเคยแล้ววันนี้เราก็จะมาดูรีวิวสามปีนั่นเองครบรอบสามปีโอ้โหมัน โอ้โห สิ่งแรกที่ประทับใจเลยเนี่ย คือหน้าโหลดเกมนี่เอง ที่กำลังเห็นกันอยู่นะโอ้โหหน้าโหลดเกมใหม่ซะด้วย แม่น่ารักน่าโหลดโอ้โห ชอบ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  โอเค รับเข้ามาในเกมก็คือมีอะไรบ้างเอ่ย อืม กระตุกเป็นพิเศษ อ่า อย่างแรกที่เข้ามาเลยก็คือ นี่เลยกิจกรรม ไป แหลกมาก อ่า พวกนี้ก็ผมก็เล่นแล้วนะ เออ ผมก็เล่นแล้ว อ่า มินิเกมนี่ครับผู้คน มินิเกม เนี่ย จะเป็นการแบบ เล่น เล่นไปเรื่อยๆ ฉลองครบรอบอะไรสักอย่าง แบบมินิเกมแบบให้เพิ่มนั่นเพิ่มนี่เหมือนเลี้ยงเด็กอ่ะเออ อ่า เหมือน เหมือนเลี้ยงเด็ก นี่ก็จะอ่านก็ได้ ไม่อ่านก็ได้ นี่ เหมือนเลี้ยงเด็กเลยเนี่ย บัจเจนเนอร์ซินอะไรไม่รู้อ่ะ มันมั่วเนี่ย อะไรมันไม่เหมือนกันเลยเนี่ยฟังดิ หนึ่ง แถวที่หนึ่ง ซ้อมดนตรี อะไร เซนเรียนทฤษฎีอะไรนี่ ทีเวิร์ก ซ้อมร่วมกัน เติมน้ำตาล สภาพร่างกาย <laughs> เฮ้ย ทำไมไม่เหมือนกันวะ อ่ะ เล่นไปก่อน มันจะมีแบบเลี้ยงเด็ก อ๋อ มึงแบบ มึงจะทำไอ้นี่มันเก่งขึ้นนะ ไอ้นี่ก็เขียนเก่งขึ้นตามนิดหน่อย และไอ้พวกนี้ก็จะลดลงลดลงนะ อ่า ประมาณนี้ อ่า นี่ไง เพิ่มขึ้นมาแล้ว ร้อยสี่สิบสาม อ่า แล้วก็จะได้ของประมาณนี้ เล่นไปเรื่อย แล้วก็ อ่ะ ทีเวิร์กไปหน่อย อ่ะ เออ โอเค อ่า พอเสร็จแล้วเนี่ย เข้าคลาสไปอีก ไป เหมือนมึงเรียกเด็กอ่ะ เออ เหมือนเรียกเด็ก เออ อันนี้มันเป็นการเล่นดนตรีนะ เหมือนเลี้ยงเด็กเฉยๆ โอเค เพิ่มขึ้นมา โอเค หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย โอเค เสร็จ มันจะมี ฝึกจบการฝึกวันที่หนึ่ง สรุปก็คือมันจะมีการฝึกวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม ถึงวันที่เจ็ดนะทุกคน โอเคไหม แล้วก็ไปวันถัดไป มันก็จะมีแบบอะไรให้มาดูแบบเนี้ย เนี่ย โอ้ไม่ไหวแล้ว ฉันดีกีตาร์ไม่ไหวแล้ว ไอ้พวกนี้ ก็จะมีแบบ อะไรอ่ะ มีเนื้อเรื่องให้เราอ่าน แต่เราไม่อ่าน เราเป็นพวกแบบหนา เราก็จะกดข้ามไป เราไม่สนอยู่แล้ว อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีวันที่สองไปเรื่อยๆ จบใช่ป่ะ นี่เสร็จ อ่า แล้วก็ได้ทำไปวันละสี่ ครั้งนะ เรียกว่าได้สี่ครั้ง เออ จบ นี่ จบแล้ว อ่ะ วัน วันที่สองแล้วก็ ไปเรื่อยๆ นะ ระหว่าง ระหว่างที่เราเข้าคลาสไอ้พวกนี้เสร็จนะ มันอาจจะมีเนื้อเรื่องขั้นขึ้นมาก็ได้นะทุกคน อาจจะมีเนื้อเรื่องขั้นขึ้นมาก็ได้ เฟล <laughs> เฟลซะงั้น นะ ฝึก ฝึกวันที่สองเสร็จ เสร็จแล้วเนี่ยก็มาดูข้อมูลแล้วก็จะได้ของนะทุกคน บางครั้งก็จะได้เพชรนะ นี่แบบนี้เลย ต่อไป วันถัดไปวันที่สามนะ น้อยออก แล้วจะเป็นพวกบาปหนา เราไม่อ่านอยู่แล้ว แล้วก็กดข้ามไป <laughs> เกมดีต้องมี ปุ่ม skip เว้ย เกมที่ดีต้องมีปุ่ม skip ถึงจะชอบ ถึงจะรัก รักเลยอ่ะ เกมที่มีปุ่ม skip เนี่ย <laughs> รักเลย โอเค สำหรับมินิเกมก็ประมาณนี้ อ่ะ สำหรับไอ้พวกเนี้ย ป้ายห้ามสวนเข้า คืออะไรวะเนี่ย ให้ต่อสู้เหรอ เกาะพิเศษเกาะหนังเกาะพิเศษเกาะพิเศษ ไหนดูดิ จัดทีมมั่วไปเลย ผมไม่ค่อยจัดทีมเป็นนะ ผมจับ ผมจัดทีมไม่เป็นด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> ผมจัดทีมไม่เป็นด้วยซ้ำ จัดไปมั่วๆนั่นแหละ ไหนวะ อยู่กะ นี่ไง มีตัวอะไรก็จับเข้าไปเลย เออ นะ แล้วก็จะโจมตีไป เสร็จ จัดการ นั่นแหละ ยิง ปัก ครึ่งหลอดเอง น้อย อ่ะ แหลกนะทุกคน เวลาเราเล่นเราต้องใจเย็น เฮ้ยมันทำมันใช้ท่าแล้วเราต้องรีบฆ่ามัน ตัวนี้ตัวเชี่ยจัดการ นั่นแหละ อู้อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันค้างมันค้างมันค้างไปแล้วมันค้างไปแล้วอุ้ยอุ้ยหายไปเลย เว้ยหายเลยชิดมันยิงทีเดียวหายเลย มันยิงทีเดียวหายเลยทุกคน เดี๋ยวมันใช้ท่าอีกแล้วมันเป็นการโจมตีปกติเราต้องใจเย็น เฮ้ยตัว damage ไปเร็ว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  สักหน่อยก็จะเอาอีบุกี้มาใส่ ยังไม่ได้อัพอีบุกี้เลย เร็ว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 ตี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  ชิบหายแล้วไง ต้องเอาอีบุกี้เข้ามาใส่นะ แล้วมันจะตายแล้วนั่นแหละสวย อ่ะ สำหรับกิจกรรมก็จะได้ประมาณนิดหน่อยนะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ก็จะมีเคลียร์ด่านด่านนั้นด่านนี้เสร็จอ่า สำหรับเคลียร์ด่านเนี่ยมันก็คือเคลียร์นะทุกคนไม่ใช่สามดาวทั้งหมดนะ นี่ไม่ใช่สามดาวทั้งหมด คือแบบต้องเคลียร์เฉยๆอ่ะ ไม่ต้องสามดาวก็ได้แค่ผ่านก็พอ ก็หนักก็เบาไป ยังไงก็มาแล้วอ่ะเอาภารกิจสักหน่อย กดมั่วไปเลย ไม่ใช่ตีไม่ได้มันแหลกมากเลย <laughs> แหลกกับลื่นเอาอะไร เอาลื่นแต่ภาพแตก โอเค อ่ะเอาภาพแตกหน่อยแล้วกัน ขอลื่นหน่อย เออลื่นขึ้นมาเยอะเลยไป มาแล้วไปกันเลย เฮ้ยโดนตีมัน มันทำอะไรน่ะจัดการ ยิงไอ้ตัวข้างหลังก่อน อันตรายอย่าให้มันได้ยืน เฮ้ยพวกนี้มันถึกจังวะ เฮ้ยโหดมากโหดมาก หิวเหรอ ยังไงวะ ยิงปังไม่ตาย ชิด ยิง นั่นแหละใช้ skill ไปเลย ปัง หายไปดีไปดี ก็มาดิครับ ไอ้พวกนี้มันถึกว่ะ <laughs> เราต้องใจเย็นเราต้องใจเย็น อ้าวชิต ปักเอ้ยไม่เข้าไม่เข้า ฟึบเออนั่นแหละ ยิงดอกนึง ปึ้งตายนี่เจอ เฮ้ย อุ้ย ที่เราเลือดหายหมดเลย เฮ้ย มาแล้ว บอสมาแล้ว ยิงมัน และ เออ จัดมัน จัด นั่นแหละ จัดอีก เฮ้ย มันมาแล้ว มันสาดกระสุนแล้ว ยิง ฆ่ามัน เดี๋ยวทีเราจะตาย ชึบ ฆ่ามันเร็ว ยิง ยิงดิ เฮ้ย เฮ้ย ทีมเราหายไปหนึ่ง เฮ้ย อุ้ย ชิต เอาแล้ว ไม่ผ่านแน่เลย ยิง นั่นแหละ ยิง โอ้ย เร็ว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 ฆ่ามัน ฆ่ามัน ปั๊บ เอามัน เอามัน นั่นแหละ สวย เร็ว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  มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว เฮ้ย เหลือแปดวิเนี่ย ปัง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย ทันพอดี เหลืออีกสี่วิเอง โอ้โห ทันเฉยเลย งงเลยทีนี้ แหม ทันเฉย ทันเฉย ทันได้ยังไงก่อน ไปดิ โอเค ได้หนึ่งดาว <laughs> ไม่เป็นไร ได้หนึ่งดาวก็โอเคแล้ว ไปกันเลย โอเค เรามารับภารกิจ เอ้ย ภารกิจอะไรเนี่ย บท อะไรเนี่ย มีภารกิจบทนิรนามช่างแมงแล้วกันไม่เล่น <laughs> ไม่เล่น ไม่เล่น ไปดูมินิเกมก่อน มินิเกมมีอะไรบ้าง อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยจะมีภารกิจให้รับอยู่แล้วทุกคน เป็น แม่งก็เอาซะดังเลย สองแสนนะทุกคน เออ ของรางวัลทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ วิธีการเล่นก็ไม่ได้เยอะอะไร มินิเกมกดจังหวะก็ยังไม่เข้ามา เออ โอ้ยังไม่รู้ โอเค สำหรับเกม Blue Archive ในวันนี้มาอัปเดตก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน มีแค่นี้แหละ เออ มาดูมาเล่น มาเล่นกันสนุกสนุก เออ มีฉาก เออ มีฉากให้เล่นเยอะแยะไปหมดนะนี่ ใจสู้ใจ เอยสะกดจิตหมู่อะไรเนี่ย พวกนี้อ่ะ เยอะเลยนี่ เออ ทุกคนก็มาเล่นกันได้เนาะ สนุกดี เออ อ่านบ้างก็ดี ไม่ต้อง skip <laughs> แม่ง skip แม่ง skip กันละนาวอ่ะ เออ เกมนี้ต้องมี skip เว้ย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละ บ๊ายบาย เอ้ย ลืมลืมลืม อย่าลืมกดไลค์กด